จะเห็นหัวบ่ดูพี่น้อง <laughs> เห็นหัวบ่รู้ ออกกำลังกายนะ สุขภาพดีไม่มี
อยู่ใต้ร่ม กล้าม
ขายอยากได้ก็ต้องทำเองจ้ะ ออกกำลังกายว่าจะมาออกกำลังกายหรอกจ้ะ กลางวันแดดร้อนๆ <laughs> เขาเอื้อนว่า กลางแจ้งจริงๆจ้ะกลางแจ้งจริงๆออกกำลัง
เบิ่งแดดดูพี่น้องค่อยพาแดดมา <laughs> ค่อยพา
ชุดไหนก็ได้นะจ๊ะชุดไหนก็ได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรา สะดวกชุดไหนเราก็ออกชุดนั้นเลยจ้าออกกำลังกาย ไม่ได้ตั้งใจ
มองนี่คือยังเป็นน้ำ เป็นน้ำหลายแท้มองนี่ ต้องเอาต้นกล้ามาสามเนาะ เอากล้ามาสามมองนี่ พาแดดมาเนาะ ธรรมดาธรรมดา ธรรมดาโลกจะไม่จำนะ ธรรมดาโลกจะไม่จำ
ไม่ได้ตั้งใจ
ยอดอ่อนๆเลยนะจ๊ะ เห็นแล้วก็จะเก็บเอานะ ยอดสะเดาว่าละเนาะ คนทำให้ทำนาก็อดทน
ใจว่าจะมาออกกำลังกายหรอกจ้ะ กลางวันแดดร้อนๆ <laughs> เขาเอื้อนว่า กลางแจ้งจริงๆจ้ะกลางแจ้งจริงๆออกกำลัง
หว่านปุ๋ยอยู่ในไหนานั่นจ้ะ หว่านปุ๋ยอยู่ในไหนา ตากแดดตากร้อนก็บอก เขาซื้อหลายอย่างซื้อหลายอย่างเอิ้นได้หลายอย่าง ตรงนั้นก็เป็นเครือว่าละเนาะ คนทำให้ทำนาก็อดทน อยู่ทงไฮ่ทงนาแล้วก็ เก็บวิวมาฝากเนาะ ธรรมชาติสวยๆ ออกกำลังกายเนาะ สุที่นี้ก็มาชมบรรยากาศธรรมชาติด้วย อันนี้ก็ยอดสะเดาจ้ะเพื่อนๆ ยอดสะเดา
สุขภาพกายสุขภาพจิตดี คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
นี่ยอดผักกระทกโลกจ้ะยอดผักกระทกโลกยอดผักกระถิน ยอดอ่อนๆเลยนะจ๊ะ เห็นแล้วก็จะเก็บเอานะ ยอดสะเดา
สุขภาพกายสุขภาพจิตดี คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
ยอดอ่อนๆเลยนะจ๊ะ เห็นแล้วก็จะเก็บเอานะ ยอดสะเดากล้องใช้ได้ไหม อึ๊บ <laughs> ขากล้องก็ได้เอามา ออกกำลังกายเนาะ สุที่นี้ก็มาชมบรรยากาศธรรมชาติด้วย อันนี้ก็ยอดสะเดาจ้ะเพื่อนๆ ยอดสะเดา
ใจว่าจะมาออกกำลังกายหรอกจ้ะ กลางวันแดดร้อนๆ <laughs> เขาเอื้อนว่า กลางแจ้งจริงๆจากกลางแจ้งจริงๆออกกำ
ว่าล่ะเนาะ คนทำไร่ทำนาก็อดทน อยู่ทงไร่ทงนาแล้วก็ เก็บวิวมาฝากเนาะ ธรรมชาติสวยๆ นี่ยอดผักกระทกโลกจ้ะ ยอดผักกระทกโลก ยอดผักกระถิน เขาซื้อหลายอย่าง ซื้อหลายอย่าง เอิ้นได้หลายอย่าง ตรงนั้นก็เป็นเครื่องออกกำลังกายเนาะ สุที่นี้ก็มาชมบรรยากาศธรรมชาติด้วย อันนี้ก็ยอดสะเดาจ้ะเพื่อนๆ ยอดสะเดา
สุขภาพกายสุขภาพจิตดี คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ สุขภาพกายสุขภาพจิตดี คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ กลับบ้านแล้วจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ว้าย กลับบ้านละ
มองนี่คือยังเป็นน้ำ เป็นน้ำหลายแท้มองนี่ ต้องเอาต้นกล้ามาสามเนาะ เอากล้ามาสามมองนี่ นี่ยอดผักกระทกโลกจ้ะ ยอดผักกระทกโลก ยอดผักกระถิน วิวธรรมชาติจ้ะ เอาวิวธรรมชาติฝากเพื่อนๆด้วยจ้ะ วันนี้ก็อยู่ทงไฮ่ทงนาจ้ะ แว้นกลับบ้านแล้วจ้ะ รถซื้อแกงนะ
จะเห็นหัวบ่ดูพี่น้อง <laughs> เห็นหัวบ่รู้ ออกกำลังกายนะ สุขภาพดีไม่มี
อยู่ทงไฮ่ทงนาแล้วก็ เก็บวิวมาฝากเนาะ ธรรมชาติสวยๆ ไปยอดอ่อนๆเลยนะจ๊ะ เห็นแล้วก็จะเก็บเอานะ ยอดสะเดาออกกำลังกายเนาะ สุที่นี้ก็มาชมบรรยากาศธรรมชาติด้วย อันนี้ก็ยอดสะเดาจ้ะเพื่อนๆ ยอดสะเดา
ชุดไหนก็ได้นะจ๊ะ ชุดไหนก็ได้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของเรา สะดวกชุดไหนเราก็ออกชุดนั้นเลยจ้า ออกกำลังกาย
ปูหรือว่าฉำฉาพี่น้อง ก้ามปูหรือว่าฉำฉา
ไม่ได้ตั้งใจกลับบ้านแล้วจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ว้าย กลับบ้านแล้ว
พาแดดมาเนาะ ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาโลกจะไม่จำนะ ธรรมดาโลกจะไม่จำ
จะเห็นหัวบ่ดูพี่น้อง <laughs> เห็นหัวบ่ดู ออกกำลังกายนะ สุขภาพดีไม่มี
ยอดอ่อนๆ เลยนะจ๊ะ เห็นแล้วก็จะเก็บเอานะ ยอดสะเดา แว้นกลับบ้านแล้วจ้ะ รถซื้อแกงนะ หว่านปุ๋ยอยู่ในไฮ่นานู่นจ้ะ หว่านปุ๋ยอยู่ในไฮ่นา ตากแดด ตากฮ้อนก็บ่ อยู่ใต้ร่ม ก้าม เบิ่งแดดดูพี่น้อง ค่อยพาแดดมา <laughs> ค่อยพา แว้นกลับบ้านแล้วจ้ะ รถซื้อแกงนะ วิวธรรมชาติจ้ะ เอาวิวธรรมชาติฝากเพื่อนๆ ด้วยจ้ะ วันนี้ก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนาจ้ะ กล้องใช้ได้ไหม อึ๊บ <laughs> ขากล้องบ่ได้เอามา ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายนิดหน่อย นิดหน่อยนะจ๊ะ ใช้ได้ไหม
ใครว่าจะมาออกกำลังกายหรอกจ้ะ กลางวันแดดร้อนๆ <laughs> เขาเอิ้นว่า กลางแจ้งจริงๆ จ้ะ กลางแจ้งจริงๆ ออกกำลัง
กล้องใช้ได้ไหม อึ๊บ <laughs> ขากล้องบ่ได้เอามา แว้นกลับบ้านแล้วจ้ะ รถซื้อแกงนะ ให้เบิ่งเกษตรกรเนาะ เพิ่นก็มุ่งมั่นอดทนเฮ็ดงานจ้ะ หว่านปุ๋ย ยอดอ่อนๆ เลยนะจ๊ะ เห็นแล้วก็จะเก็บเอานะ ยอดสะเดา ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายนิดหน่อย นิดหน่อยนะจ๊ะ ใช้ได้ไหม ยอดอ่อนๆเลยนะจ๊ะ เห็นแล้วก็จะเก็บเอา